สำหรับต้นอ่อนต้นนี้ แสงที่น้อยเกินไปจะหมายถึงความตาย แต่พืชที่อยู่บนพื้นป่าเหล่านี้ไม่ต้องการที่จะอยู่เฉยๆ ถ้าแสงสว่างมาไม่ถึงพวกมัน พวกมันก็จะขึ้นไปหาเอง แต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง แสงสว่างอยู่สูงขึ้นไปจากพวกมันอีกห้าสิบเมตร พวกมันจึงต้องปีนขึ้นไป ภารกิจยิ่งง่ายขึ้นเมื่อใช้ต้นไม้ต้นอื่นในการปีนป่ายขึ้นไป แต่พวกมันจะปีนได้ไม่สูงมาก หากไม่สามารถเกาะยึดได้อย่างมั่นคง ไม่ต่างจากปลายนิ้วที่กำลังหาที่ยึด มือตุ้มที่เหนียวหนึบของไม้เลื้อยเหล่านี้ได้เกาะเปลือกไม้เอาไว้ แทนที่จะยึดเกาะต้นไม้เพียงอย่างเดียว ไม้เลื้อยบางเถาก็ใช้ปลายเถาที่แหลมคม ไม้เลื้อยกรงเล็บแมวเถานี้ได้ใช้มือจับเกี่ยวไว้ในรอยแยกของเปลือกไม้ที่เล็กที่สุดและพยุงตัวเองขึ้นสู่ข้างบน แต่ละเมตรที่ปีนสูงขึ้นไป แสงอาทิตย์เริ่มสว่างขึ้นทีละน้อย ยิ่งเพิ่มพลังให้เติบโต มือจับของดอกกระทกรกดอกนี้ดูเหมือนกำลังไขว่คว้าอยู่กลางอากาศอย่างไร้จุดหมาย แต่อันที่จริงแล้วมันกำลังหาตำแหน่งในการเกี่ยวอยู่ มือจับของมันจะขดตัวเองเป็นเกลียว โดยดึงลำต้นที่อยู่ข้างหน้าเป็นตัวพยุง ในช่วงเวลาเพียงไม่กี่วัน ไม้เลื้อยเหล่านี้ก็ปีนขึ้นสู่ยอดได้สำเร็จ บัดนี้เมื่อได้รับแสงสว่างอย่างเต็มเปี่ยม ต้นไม้เหล่านี้ก็สามารถออกดอกได้